บทที่ 79 กองทัพเปรต อาจารย์เดินหายไปในความมืด ทิ้งศิษย์ไว้ให้โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ในป่า ท่ามกลางเสียงร้องสิงสาราสัตว์ ถึงแม้มองไม่เห็นในขณะนี้ แต่ก็อาจถูกจู่โจมเข้ามาถึงตัว และทำร้ายจนถึงแก่ความตายได้ ภิกษุวัย 45 ตั้งสติกำหนด กลัวหนอ กลัวหนออยู่นาน กระทั่งความกลัวค่อยลดน้อยลง จึงจัดแจงปักกลด ทางที่ดีท่านจะต้องเข้าไปนั่งในกลดให้เร็วที่สุด แม้จะมืดมิดไร้แสงสว่าง หากแสงแห่งปัญญา ซึ่งส่องสว่างทั้งกลางวันและกลางคืน ก็ช่วยให้ท่านปักกลดได้ในเวลาไม่นานนัก แต่ครั้นจะเข้าไปนั่ง กลับเกิดความรู้สึกว่า ขาทั้งสองแข็งเกร็งราวกับท่อนไม้ โดยผ่านการเดินมาคืนหนึ่ง กับวันหนึ่ง โดย มิได้หยุดให้ขาพักผ่อน ขาก็เลยพากันประท้วง อย่าทรมานข้าเลยเจ้าขาที่รัก ข้าขอโทษที่ใช้เองสมบุกสมบันไปหน่อย ก็อาจารย์ข้าไม่ยอมหยุดพัก แล้วข้าจะหยุดได้อย่างไร ท่านพยายามต่อรอง หากก็ยังนั่งไม่ลง เพราะขาแข็งเกร็งอยู่อย่างนั้น จึงลองใหม่ด้วยการให้สินบน นี่ข้ามาสร้างบุญนะ เอาเถอะ ข้าสัญญาว่าจะแบ่งบุญให้ข้างละ 10% ชรอยขาของท่านคงจะงกบุญหรือไม่ก็คงอยากสร้างบารมี จึงยอมงอได้พับได้เช่นปกติ สมภารวัย 45 จึงประสบความสำเร็จในการเข้าไปนั่งในกลด อากาศเริ่มเย็นลงเย็นลงกระทั่งภิกษุที่นั่งอยู่ในกลดรู้สึกหนาว และแล้วท่านก็ได้ยินเสียงนกร้องโหยหวน ของผู้ที่ดูเหมือนกำลังอยู่ในความทุกข์ทรมาน สติบอกเป็นเสียงเปรตมาขอส่วนบุญ ท่านจึงนั่งหลับตาบริกรรมคาถา อิทังสัพพะเปตานัง โหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา เพียงสามจบ เสียงร้องโหยหวนก็หายไป แสดงว่าพวกเขาได้รับส่วนบุญกุศลกันทั่วหน้าสมกับที่บากหน้ามาขอ กองทัพเปรตล่าถอยไปแล้ว ภิกษุวัย 45 ยังไม่รู้ว่ากองทัพอะไรจะมาผจญอีก ท่านระลึกถึงบทสวดพุทธชัยมงคลคาถา8บท ซึ่งกล่าวถึงเหตุการณ์ที่พระพุทธองค์ทรงผจญกับอุปสรรคนานาประการ แต่ก็ทรงได้ชัยชนะทุกครั้ง ในที่สุดท่านก็ตกลงใจ ว่าจะต้องสวดบทพาหุงมหากา เพื่อเป็นกำลังใจในอันที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ สวดพาหุงมหากาจบ พระครูวัย45รู้สึก ว่าความกลัวลดลงไปบ้าง มีสติตั้งมั่นมากขึ้น จึงพิจารณาว่าการมาอยู่ป่า ที่เต็มไปด้วยอันตรายเช่นนี้ จำเป็นจะต้องสวดมหาราชปริตร หรือที่รู้จักกันในชื่อ12ตำนาน เพื่อป้องกันภัย จากภูตผีปีศาจ จากเทวดาพานบางพวก และจากสิงสาราสัตว์ต่างๆ ที่จะมาทำร้ายท่านได้ แต่คงไม่จำเป็นต้องสวดครบ12ตำนาน เลือกเฉพาะที่จะเข้ากับสถานการณ์คงพอ คิดดังนั้นแล้วท่านจึงเลือกที่จะสวด ปริตร6ตำนานต่อไปอีกหนึ่งกรณียะเมตสูตร หรือที่ชาวบ้านนิยมเรียกว่ามนต์ขับผี เพื่อผูกมิตรกับภูตผีปีศาจ และเทพเทวดาทั้งหลาย พวกเขาจะได้ไม่มารบกวนท่าน 2ขันธปริตรเพื่อป้องกันงูเงี้ยวเขี้ยวขอมาทำอันตราย เพราะในสมัยพุทธกาล ภิกษุธุดงค์รูปหนึ่งถูกงูกัดจนถึงแก่มรณภาพ ความทราบถึงพระพุทธเจ้า จึงทรงแนะนำให้ภิกษุทั้งหลายแผ่เมตตาจิตไปยังพญางูทั้งสี่ตระกูล เพื่อป้องกันตัวต่อไป แล้วจึงตรัสขันธปริตรหรือ อหิราชกสูตร 3. วัตกะปริตร หรือที่เรียกกันว่า คาถานกคุ้ม เพื่อป้องกันไฟป่า เพราะถ้าหากเกิดไฟป่าขึ้นท่านเห็นจะต้องมอดม้วยมรณาชีวาวายแวบเป็นปลาแปลบปิ้งอยู่ในป่าแห่งนี้ 4. ทัชชัคคปริตร เพราะจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดความกลัว ความสะดุ้ง ความพลั้นใจ ความขนพองสยองเกล้า ทำให้เกิดขวัญและกำลังใจที่จะบำเพ็ญสมณธรรมต่อไป 5. โพชฌงคปริตรเพื่อป้องกันอาพาธเจ็บป่วยที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วน และ 6. อภยปริตร ซึ่งเป็นบทสวดขจัดลางร้าย สิ่งไม่เป็นมงคล เสียงนกเสียงกาที่ไม่พึงใจ บาปประเคราะห์ และฝันร้ายให้พินาศไปด้วยอานุภาพของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ตกลงปรงใจได้แล้ว ศิษย์ถูก อาจารย์ทิ้งชั่วคราว ก็เริ่มต้นสวดปริตรทั้งหก ตำนานละ3จบ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษ จากนั้นจึงทำวัดเย็นและนั่งภาวนา ท่านไม่คิดจะเดินจงกรม และคงไม่ปลอดภัย เนื่องจากจะต้องออกไปนอกกลด อีกประการหนึ่ง ขาของท่านอาจไม่ให้ความร่วมมือ เพราะอยากพักผ่อนมากกว่า ด้วยว่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทาง ถึง20กว่าชั่วโมงโดยไม่ได้หยุดพัก ท่านออกเดินทางตอนเที่ยงคืน และมาถึงป่าแห่งนี้เวลา2 ทุ่ม นับเป็นชั่วโมงได้20พอดิบพอดี ขณะที่พระธุดงค์วัย45กำลังนั่งภาวนาอยู่ในกรด เสียงสวบสาบก็ดังใกล้เข้ามา ตามด้วยเสียงร้องแปรนแปรน สติบอกว่าช้างโขลงใหญ่กำลังเดินเข้ามาหาท่าน เป็นช้างป่าดุร้าย สามารถทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าให้ราบคาบได้ในพริบตา ตายจริง เมื่อกี้เราก็ลืมสวด ฉัตรทันทปริตร เพราะไม่คิดว่าจะมาเจอช้าง จะทำอย่างไรดี ท่านวิตกเพราะเห็นหนอ บอกว่า โขลงช้างกำลังเดินเข้ามา ท่านคิดถึงหลวงพ่อดำ ทำอย่างไรจะให้หลวงพ่อดำมาช่วย พลันนึกถึงถ้อยคำที่อาจารย์สั่งไว้ว่า ให้นึกถึงสิ่งที่สมเด็จโตสอน คิดถึงท่าน ท่านก็คิดถึงเรา ยามหน้าสิวหน้าขวานเช่นนี้ อาจารย์น่าจะช่วยท่านได้ คือหลวงพ่อเดิม ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาคชศาสตร์ให้กับท่านนั่นต่างหาก หลวงพ่อครับช่วยผมด้วย ท่านตั้งจิตระลึกถึงหลวงพ่อเดิม บัดดลเสียงหลวงพ่อเดิมก็มากระซิบข้างหู ช้างป่าโขลงนี้ดุร้ายมาก สวดฉัตรทันทปริตร3จบเร็วเข้า รู้ว่าอาจารย์มาช่วย กำลังใจก็มาเป็นกอง ท่านจึงสวดฉัตรทันทปริตร3จบอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาไม่ถึงนาที เพราะ ปริตร ดังกล่าวมี2คาถา ฉันเคยบอกคุณแล้วใช่ไหมว่า ถ้าไม่เรียนวิชาคชศาสตร์คุณตายแน่ นี่แหละคุณกำลังเผชิญกับความตายละ ผมก็ได้เรียนตามที่หลวงพ่อแนะนำแล้ว ผมคงไม่ตายใช่ไหมครับ ความกลัวทำให้ผมนึกไม่ออก หลวงพ่อกรุณาบอกบทด้วยเถอะครับ หลวงพ่อดำ ท่านบอกผมว่าท่านดลใจให้ผมไปพบหลวงพ่อ ท่านกราบเรียนตามคำของภิกษุรัตตัญญูองค์นั้น ใช้วิธีสื่อสารกับหลวงพ่อเดิมทางจิต แล้วหลวงพ่อดำ ท่านจะต้องเผชิญกับช้างโขลงนี้หรือเปล่าครับ ถามเพราะเป็นห่วงอาจารย์ ซึ่งอยู่ห่างออกไป25 วา ไม่ต้องห่วงท่าน หลวงพ่อดำท่านอยู่เหนือความเป็นความตาย ท่านบริสุทธิ์หลุดพ้นแล้ว ไม่มีอะไรจะไปทำอันตรายท่านได้ คุณโชคดีที่ท่านรับเป็นศิษย์ ฉันสิอีกที่ไม่มีโอกาส ท่านบอกว่าเคยให้กรรมฐานสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ผมเป็นคนที่สองที่ท่านให้ และจะมีโอกาส อีกคนหนึ่งที่ท่านจะให้ แต่ท่านไม่ยอมบอกครับ เถอะถึงเวลาคุณก็จะรู้เอง ฉันขอบอกใบ้ไว้ก่อนว่า คนนั้นเป็นลูกศิษย์คุณนั่นแหละ ใครครับ ท่านคิดไปถึงนายหล่อ ไม่ต้องคิดให้เสียเวลา เพราะคุณกับเขายังไม่เคยพบกัน กลับไปนี่ก็จะได้พบ โขลงช้างใกล้เข้ามาเกือบจะถึงกรด สมภารวัดป่ามะม่วง จึงถามอาจารย์ว่า หลวงพ่อครับ ผมสวดฉัตรทันตปริต3จบแล้ว ยังหยุดยั้งพวกเขาไม่ได้อีกเหรอครับ หยุดยั้งได้ แต่ที่เขามาเพราะต้องการให้คุณ ได้ใช้วิชาคชศาสตร์ให้เป็นประโยชน์ ทบทวนวิชาที่คุณร่ำเรียนมา และนำออกมาใช้ได้เดี๋ยวนี้ เสียงหลวงพ่อเดิมสั่งอยู่ข้างหู สมภารวัดป่ามะม่วงใช้ ตาปัญญา มองฝ่าความมืดออกไป พบว่าช้างเหล่านั้นเป็นช้างพลายทั้งโขง และที่สำคัญคือพวกเขาเป็นช้างตกน้ำมัน ซึ่งตามตำราวิชาคชศาสตร์บอกไว้ว่า ช้างตกน้ำมันขาดสติ ฆ่าคนได้ ใครพบเข้าต้องตายแน่นอน เว้นเสียแต่มีวิชาคชศาสตร์มาช่วย ท่านนึกถึงบุญคุณของหลวงพ่อเดิมที่ขอร้องแถมบังคับให้ท่านเรียนวิชาคชศาสตร์ และเมื่อออกจากธุดงค์ก็รู้ว่าหลวงพ่อดำดลใจให้ท่านไปหาหลวงพ่อเดิม ครูบาอาจารย์ท่านมักจะมีสายตายาวไกล ในอันที่จะยังประโยชน์ให้เกิดแก่ศิษย์ ถึงนับว่าเป็นโชควาสนาที่ท่านได้พบครูบาอาจารย์ผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตา เป็นภิกษุรัตตัญญูทั้งสององค์ เสียงหลวงพ่อเดิมกระซิบที่ข้างหูว่า รีบแผ่เมตตาจ่าฝูงเร็วเข้า แผ่ให้ทุกตัวไม่ดีกว่าเหรอครับ ไม่จำเป็นเพราะตัวอื่นๆถึงคุณแผ่ไปให้เขาก็ไม่รู้เรื่องเพราะไม่ได้ยิน ส่วนจ่าฝูงคือหัวหน้าของช้างเขาได้ยิน ช้างโขลงหนึ่งจะมีหูทิพย์อยู่ตัวเดียว คือตัวที่เป็นจ่าฝูง ส่วนตัวอื่นๆไม่มี ฉันสอนคุณแล้วเอาวิชาความรู้มาใช้ให้ได้ ไหนลองบอกมาซิว่าทำไมหัวหน้าช้างจึงมีหูทิพย์ เสียงถามอยู่ข้างหู เพราะมีเทวดาประจำช้างคอยปกปักรักษาครับ ถูกแล้ว คือสื่อสารกับช้าง ช้างไม่รู้เรื่องเพราะเขาเป็นสัตว์เดรัจฉาน จึงต้องเจรจากับเทวดาประจำช้าง เวลาช้างจะทำร้ายใคร เทวดาประจำช้างจะต้องห้าม การแผ่เมตตาให้จ่าฝูงก็คือแผ่ให้เทวดาประจำช้างนั่นเอง สมภารวัดป่ามะม่วงจึงแผ่เมตตาไปยังหัวหน้าช้างซึ่งเดินนำหน้า เป็นเวลาเดียวกับที่โขลงช้างเดินมาประชิดติดกรดของท่านพอดี เทวดาประจำช้างซึ่งสิงสถิตอยู่ในจ่าฝูงได้รับกระแสเมตตาจากพระธุดงค์ ที่นั่งอยู่ในกรด ก็ร้องสั่งบริวารหยุดทันที ดังนั้นแทนที่จะเหยียบย่ำสิ่งที่ขวางหน้าที่นั่งอยู่ในกรด ก็ร้องสั่งบริวารให้หยุดทันที ดังนั้น แทนที่จะเหยียบย่ำสิ่งที่ขวางหน้าให้แหลกลาน ตามวิสัยของช้างป่า ที่กำลังตกมัน ช้างโขลงนั้นกลับพากันเดินเลี่ยงกลดพระธุดงค์ไปอย่างเป็นระเบียบ สมภารวัดป่ามะม่วงจึงรอดชีวิตจากการถูกช้างเหยียบ มาได้ด้วยประการฉะนี้ ขอบพระคุณมากครับหลวงพ่อที่กรุณาบอกบท ผมกลัวจนทำอะไรไม่ถูก ถ้าไม่ได้หลวงพ่อช่วยผมคงม้วยมอนมรณาชีวาวายแวบเป็นปลาแปบปิ้งไปอย่างแน่นอน ท่านขอบคุณหลวงพ่อเดิม แล้วช้างโขลงนั้น จะไปเจอหลวงพ่อดำไหมครับ ถามอย่างอยากรู้ ไม่มีเสียงตอบจากอดีตสมภารวัดหนองโพ สมภารวัดป่ามะม่วง จึงรู้ว่าอาจารย์ของท่านมิได้อยู่ณที่แห่งนั้นแล้ว ท่านคงจะเห็นว่าหมดภาระหน้าที่ของท่านแล้วกระมัง สมภารวัดป่ามะม่วงนั่งภาวนาต่อไปอีก2 ชั่วโมง หลังจากนั้น จึงเตรียมจำวัด ขณะกำลังเอนกายลง ก็ได้ยินเสียงร้องเรียกอยู่นอกกลด เป็นเสียงของผู้หญิง หลวงพี่ขาออกมาหาหนูหน่อย หนูมาขอความช่วยเหลือ เสียงนั้นฟังดูเยียบเย็นยังไงพิกล ภิกษุวัย 45 จึงลุกขึ้นไปนั่ง และใช้ตาปัญญามองฝ่าความมืดออกไปนอกกลด สตรีสาวสวยนางหนึ่งยืนร้องเรียกท่านอยู่ในความมืด ผู้หญิงที่ไหนจะมาเดินอยู่กลางป่าแต่ผู้เดียวในเวลาดึกดื่นเที่ยงคืนเช่นนี้ น่าจะเป็นเสือสมิงเสียมากกว่า ท่านนึกไปถึงเรื่องราวที่คนเฒ่าคนแก่เล่าสืบๆกันมาว่า บรรดา ลุทกะ ที่ออกไปล่าสัตว์ และพักค้างคืนอยู่ในป่า โดยขึ้นไปนอนบนคบไม้เวลาดึกๆจะมีผู้หญิงมาเรียกให้ลงมาหา พวกที่เป็นภรรยาแล้ว ก็จะเห็นเป็นภรรยาของตนมาเรียกบอกว่า พี่กลับบ้านเถอะ ลูกกำลังป่วย คนที่ไม่รู้เท่าทันก็จะลงมาจากคบไม้ ครั้นพอเข้าใกล้ ผู้หญิงที่ตนเห็นว่าเป็นภรรยาก็จะกลายร่างเป็นเสือสมิง กระโจนเข้าใส่และกัดกินเป็นอาหาร ส่วนคนที่ไม่เชื่อ ก็จะคว้าปืนเล็งไปที่หน้าผากของหญิงนั้น แล้วลั่นไกลเปรี้ยงออกไป ก็ปรากฏว่าเสือสมิงนอนตายอยู่ แม่สาวน้อยคนนี้ต้องเป็นเสือสมิงแปลงมาอย่างแน่นอน ทำยังไงดีวิ ปืนเราก็ไม่มีเสียด้วย สมภารวัดป่ามะม่วง ยังมีแก่ใจสร้างอารมณ์ขัน หลวงพี่ขาออกมาหาหนูหน่อย หนูมาขอความช่วยเหลือ สาวน้อยยังคงส่งเสียงเข้ามา บัดดลนั้นก็มีเสียงเข้ามาข้างหูว่า ไม่ต้องกลัว ขรัวโตมาช่วยแล้ว ใช้คาถาเมตตามหานิยมของขรัวโตสิ รู้ว่าสมเด็จโตมาช่วยท่านจึงรีบ ว่าคาถาสมเด็จโต เมตตังคุณนางอรหังเมตตา เมตตาคุณนางอรหังเมตตา บริกรรมรวดเร็ว3 จบ ขณะที่เพ่งจิตไปยังสาวน้อย ดังที่ท่านคาดคิด เพราะหญิงสาวที่ยืนอยู่หน้ากลด ห่างออกไปประมาณ2 วานั้น ได้กลายร่างเป็นเสือสมิงตาเขียวดังมรกต ส่งประกายวาววับอยู่ในความมืด มันหันหลังกลับและเดินจากไปยังไม่สนใจใยดีท่านอีก ขอบพระคุณท่านมากขอรับ ที่ได้เมตตามาช่วยกระผม ไม่ทราบว่าต่อไปกระผมจะต้องเผชิญกับอะไรอีกขอรับ ท่านถามสมเด็จโต ไม่มีเสียงใดๆดังที่ข้างหู จึงรู้ว่าสมเด็จท่านไปแล้ว กระนั้นก็อดคิดติดตลกไม่ได้ว่า จะประคุณสมเด็จท่านสอนเราไว้ว่า คิดถึงท่านท่านก็คิดถึงเรา แต่นี่เรายังไม่ทันได้คิดถึงท่าน ท่านก็คิดถึงเราแล้ว มาช่วยเราได้ทันท่วงที ขอบพระคุณมากขอรับ ท่านเอนกายลงนอน ยังไม่ทันจะหลับตา ก็เห็นเงาดำๆของใครคนหนึ่งยืนอยู่ที่ปลายเท้า แม้จะยืนอยู่ภายนอก หากตาปัญญาก็มองเห็นชัดเจน บุรุษนั้นร่างกายบึกบึน ไม่สวมเสื้อ ตาทั้งสองข้างส่องแสงสีเขียวเรืองๆผิดกับตามนุษย์ทั่วไป ท่านหลับตากำหนดรู้หนอ3 ครั้ง โดยต้องการทราบว่าเขาเป็นใคร มาจากไหน แล้วท่านก็รู้ว่าเขามาจากเมืองนรก หนียมบาลมาพึ่งใบบุญ ซึ่งเท่ากับพ้นจากการทรมานได้ชั่วคราว เพราะในเมืองนรก พวกสัตว์ผู้สร้างบาปกรรมไว้ตั้งแต่ครั้งเป็นมนุษย์ จะถูกลงโทษทัณฑ์อย่างแสนสาหัสทุกเวลานาที เมื่อรู้ว่าผู้ที่ทรงศีลทรงธรรมอยู่ณที่ใด ก็จะหนีมาขอพึ่งใบบุญ แม้เพียง 2-3 ชั่วโมงก็ยังดี เมื่อรู้ว่าบุรุษที่ยืนอยู่ปลายเท้า นอกกรดไม่ได้มาร้าย ท่านจึงปล่อยให้เขายืนอยู่อย่างนั้น พอรุ่งสางเขาก็จะกลับไปเมืองนรกดังเดิม สมภารวัย 45 ตั้งใจจะนอนพักสัก2 ชั่วโมง วันนี้ท่านต้องเผชิญกับพวกอบายภูมิ4ซึ่งได้แก่นรก เปรตอสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้าย หากคิดว่าได้มาพบ ในสิ่งที่คนอื่นๆ เขาไม่ได้พบนั้นเป็นโชคดี ท่านก็โชคดีที่สุด แต่ถ้าการผ่านพบพวกที่มาจากอบายภูมิถือเป็นโชคร้าย ท่านก็โชคร้ายที่สุด เพราะไม่ได้ครบครันทั้งสี่ภูมิ